เพื่อนๆ HR กำลังประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ จ่ายเงินเดือนค่าแรงผิด เพราะคำนวณเงินได้ผิด รวบรวมข้อมูลไม่ครบ พ่วงมาด้วยการคำนวณภาษีและประกันสังคมผิด อีก 2 วันเงินเดือนต้องออก ยังรวบรวม OT ได้ไม่ครบ ยังไม่ได้เริ่มคำนวณ OT ยังมีเงินได้เงินหักอีกเยอะ จะบันทึกและคำนวณให้ทัน และรวดเร็วขึ้นได้อย่างไร ต้องใช้เวลาในการตอบข้อโต้แย้งพนักงาน ว่าทำไม OT ไม่ตรง ทำไมมีหักมาสาย ทำไมหักขาดงาน ทำไมหักเงินส่วนนี้เพราะเรื่องใด ใช้เวลาอย่างมากในการเช็คเอกสารต่างๆจำนวนมากของพนักงาน ว่าการลาแต่ละครั้งมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ จะต้องเก็บสถิติหรือจะต้องหักเงินพนักงาน แต่ละวันจะต้องวุ่นวายกับการประกาศกะให้กับพนักงาน ทั้งควบกะ หมุนเวียนกะ ควงกะ ขอเปลี่ยนกะ ขอสลับกะ ต้องคอยตอบคำถามพนักงานว่าลาเหลือกี่วัน ได้สิทธิ์การลาอะไรบ้าง อายุงานกี่ปีได้วันลาพักร้อนกี่วัน คอยตอบคำถามพนักงาน ว่าสวัสดิการมีอะไรบ้าง เบิกอะไรได้บ้างแล้วคงเหลือเท่าไหร่ พรุ่งนี้จะออกเงินเดือนแล้ว แต่เครื่องพิมพ์เสีย หมึกหมด กระดาษฟอร์มหมด จะเอาอะไรพิมพ์เปสลิปให้พนักงาน ใกล้จะต้องยื่นภาษีประกันสังคมแล้ว ยังหาวันว่างไปส่งไม่ได้เลย บางงวดลืมทำให้นำส่งไม่ทัน ไม่เข้าใจวิธีการส่งไฟล์ให้ราชการ ทำไมดูยากจัง ผู้บริหารหรือผู้จัดการ ต้องการสถิติขาดลามาสาย ความดีความชอบ หรือความผิดที่มีของพนักงาน เพื่อประเมินพนักงาน เพื่อปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือน หรือให้โบนัส รวบรวมข้อมูลในแต่ละครั้ง ใช้เวลามหาศาล ปรับเงินเดือน หรือปรับพ้นทดลองงานระหว่างงวด พนักงานถามทุกครั้ง คำนวณเงินออกมาอย่างไร นับวันอย่างไร แฟ้มสำเนาเอกสารสำคัญ เอกสารส่วนตัวพนักงานที่ HR ต้องใช้ มีมากมาย ล้นห้อง วุ่นอยู่กับพนักงานต่างชาติที่ต้องจ่ายเงินเดือนด้วยสกุลเงินอื่นที่ไม่ใช่เงินบาท ต้องทำเอกสารแยก ร่วมกับพนักงานอื่นไม่ได้ ลืมวันครบทดลองงานของพนักงานใหม่ ลืมติดตามผลการประเมิน ลืมวันต่ออายุเอกสารสำคัญของผู้บริหารต่างชาติ งานไม่ด่วนกลายเป็นงานด่วนทันที พบปัญหาเครื่องบันทึกเวลา เครื่องสแกนนิ้วเสีย ใช้งานไม่ได้ ไฟดับ ต้องบันทึกเวลาเพื่อคำนวณเอง ปวดหัวและใช้เวลาอย่างมากในการบันทึกให้พนักงานแต่ละคน แล้ว HR จะมีเวลาเพื่องานพัฒนาบุคลากรในองค์กรได้อย่างไร Business Plus HRM ขอนำเสนอเครื่องมือช่วยเพื่อนๆ HR ปลดแอกจากการเป็นเพียงแอดมินงาน HR เป็นนักบริหาร HR ด้วยการตอบโจทย์ตั้งแต่ระดับพื้นฐาน จนถึงสิ่งที่เหนือความคาดหมาย โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เมื่อมีพนักงานเข้าทำงาน เพียงบันทึกทะเบียนประวัติพนักงาน ทำบัตรพนักงานจากระบบได้ทันที แบบประหยัด ลดค่าใช้จ่าย งานประจำงวดเงินเดือน รับข้อมูลหรือบันทึกข้อมูล เงินเพิ่ม เงินหัก การขาดงาน มาสาย OT เป็นต้น คำนวณเงินเดือน ตรวจสอบผล ระบบช่วยงานพื้นฐานตั้งแต่รายงานภายใน มุมมองต่างๆ ทั้งงานสถิติ งานพัฒนา งานประเมิน เป็นต้น งานนำส่งประจำเดือน โอนเงินเข้าธนาคารให้พนักงาน ขอนำเสนอการสาธิตการทำงานง่ายๆของระบบดังนี้ เริ่มตั้งแต่พนักงานเข้าใหม่ บันทึกข้อมูลพนักงานใหม่ ที่ง่าย ลดข้อผิดพลาดโดยการนำเข้าข้อมูลจากบัตรประชาชน หลังจากนั้นเพียงกรอกสถานะการทำงานต่างๆ เช่น เป็นพนักงานประจำหรือรายวัน เริ่มทำงานวันไหน อัตราเงินเดือนเท่าไหร่ โอนเงินเดือนให้เข้าเลขที่บัญชีใด หลังจากนั้นในแต่ละงวด ถ้าไม่มีเงินเพิ่มเงินหักใดๆ เพียงสั่งคำนวณเงินเดือน สามารถตรวจสอบรายการด้วยใบสรุปเงินเดือนพนักงาน ใบเซ็นรับเงินเดือน ใบจ่ายเงินเดือน รายงานนำส่งธนาคาร รายงานโอนเงินเข้าธนาคาร รายงานส่งสปส.พนักงานใหม่ ยื่นตามแบบฟอร์มแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สำหรับผู้ที่ไม่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สปส. 1-03 ลูกจ้างที่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาแล้ว ให้แจ้งการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สปส. 1-03/1 รายงานนำส่งยอดประกันสังคม สปส. 1-10 ส่งเป็นไฟล์ไม่ต้องนำส่งเอง พร้อมด้วยเอกสารตามกรมสรรพากรกำหนด เช่น หักหน้าที่จ่าย ภงด.1 ที่ต้องส่งในแต่ละเดือน รองรับรายงานใช้ภายใน รายงานเปรียบเทียบมาสายพร้อมกราฟ รายงานเปรียบเทียบขาดงานพร้อมกราฟ รายงานจำนวนพนักงานเข้าออกประจำปี จะเห็นได้ว่า Business Plus HRM จะช่วยให้งานทำเงินเดือนค่าจ้าง เป็นเรื่องที่ใช้เวลาน้อยมาก นอกจากนั้นช่วยให้ท่านหมดปัญหาที่มักจะเกิดคำถามจากพนักงาน หรืองานที่ต้องใช้เวลาทำมาก เช่น กรณีปัญหาที่ HR หลายท่านต้องพบ จ่ายเงินเดือนค่าแรงผิด เพราะคำนวณเงินได้ผิด รวบรวมข้อมูลไม่ครบ พ่วงมาด้วยการคำนวณภาษีผิด ประกันสังคมผิด เรื่องการจ่ายเงินเดือน เป็นหัวใจของงานการคำนวณเงินเดือน และงานภาษี เรื่องแรกที่ต้องถูกต้อง สะดวก รวดเร็ว สาเหตุมาจากหลายๆประเด็นที่ทำให้การคำนวณเงินได้ผิด เช่น มีเงินเพิ่ม เงินหัก ที่มีการคำนวณหลายๆเงื่อนไข พนักงานใส่สูตรผิดบ้าง มีคนเข้าไปแก้ไขโดยไม่ทราบบ้าง คิดเรทเงินได้ผิด ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะ Business Plus HRM มีประเภทเงินเพิ่ม เงินหัก ให้ท่านได้ใช้งานทันที ถ้าเงินเพิ่มเงินหัก ตามระเบียบขององค์กรของท่าน มีวิธีการคำนวณที่ต่างไปจากที่ระบบมีให้ ก็สามารถเพิ่มเติมประเภทเงินเพิ่มเงินหัก ได้อย่างไม่จำกัด และรองรับการกำหนดสูตรเงื่อนไขเฉพาะ สามารถแก้ไขได้เอง อย่างง่ายๆด้วย User ไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ก็สามารถแก้ไขได้ ด้วยขั้นตอนการกำหนดสูตรที่ง่าย ไม่ซับซ้อนต่อการกำหนด และสามารถกำหนดสิทธิ์ป้องกันการเข้าถึงได้ ป้องกันการแก้ไขโดยไม่ทราบสาเหตุ ในกรณีพนักงาน HR ใหม่ เข้ามาช่วยคำนวณ ไม่เข้าใจว่าเงินเพิ่ม เงินหัก ตัวไหนคำนวณภาษี และใช้กับมาตราไหน ตัวไหนมีผลต่อประกันสังคม ทำให้คำนวณผิด ระบบจะช่วยจัดแยกให้เห็นได้อย่างชัดเจน ปัญหาปวดหัวในเรื่องการคำนวณ อีกเรื่องที่พบบ่อยคือสำหรับพนักงานที่ทำงานไม่เต็มวัน ไม่เต็มงวด มีวิธีการนับวันเพื่อหาอัตราค่าจ้าง กรณีทำงานไม่ครบเดือนที่ละเอียด ทำให้เกิดความผิดพลาดจากการทำด้วยมือ Business Plus HRM ช่วยได้ พนักงานมีเงินเดือน 15,900 เข้างานวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม 2563 เดือนกรกฎาคม คุณชนทิชา ทำงานในเดือนกรกฎาคม 22 วัน 15,900 หาร 30 วัน คูณด้วย 22 วัน เท่ากับ 11,660 บาท กรณีผลลัพธ์ที่ได้มีเศษ การปัดเศษต่างๆ ทำได้อย่างง่ายดาย ทุกเงินเพิ่มและเงินหัก เช่น กรณีตั้งเงื่อนไขการหักขาดงาน จากผลลัพธ์ 550.66667 ต้องการปัดเป็น ปัดขึ้นลงเป็นบาทถ้วน เศษจุด 667 จะปัดเป็น 551 แบบอัตโนมัติ ซึ่งตามที่กล่าวข้างต้นนั้น เป็นเรื่องของการนำกฎระเบียบขององค์กร ใส่เข้าระบบเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของการบันทึกข้อมูลประจำงวด ที่เกิดขึ้นจริง นอกจากเงินเดือนพนักงาน ด้วยเครื่องมือช่วยบันทึกที่หลากหลาย ตามความชำนาญของ HR แบบที่ 1 บันทึกทีละรายการ ตามสมุดสรุปรายการของพนักงานแต่ละรายในงวดนั้นๆ ซึ่งจุดเด่นคือ สามารถแยกเป็นค่าใช้จ่าย ในการลงบัญชีแยกจากแผนกสังกัดไป เพื่อทำงานโครงการหรือ Job Cost แบบที่ 2 กรณีให้หรือหักทั้งแผนก ทั้งฝ่าย เท่ากันทั้งแผนก ระบบช่วยทำความรวดเร็วในการบันทึกแบบพร้อมๆกันทั้งแผนกได้ เช่น ให้ OT 1 เท่าทั้งแผนกในจำนวน 2 ชั่วโมง เป็นต้น สร้างความรวดเร็วในการทำงาน แบบที่ 3 ในกรณีเงินเพิ่มหรือเงินหักบางตัว ต้องคำนวณจาก Excel โดยการนำข้อมูลพฤติกรรมของพนักงานจากในระบบไปช่วย หรือมีสูตรเฉพาะพิเศษ สามารถทำการคำนวณจาก Excel นำเข้าไฟล์ Excel เพื่อเพิ่มรายการแบบอัตโนมัติได้ ลดเวลาทำงาน และช่วยให้งานตรวจสอบง่ายมากขึ้น เสริมความสะดวกสำหรับพนักงานจะได้เงินได้เป็นประจำทุกงวด บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องบันทึกทุกงวด หากพนักงานทำงานไม่เต็มงวด ก็หมดห่วงเรื่องการคำนวณผิดได้เลย ระบบจะจัดการให้ท่านเองทั้งหมด เพียงท่านบันทึกลงในประวัติพนักงาน ว่าพนักงานท่านนี้มีอัตราเงินเดือนเท่าไหร่ และมีเงินได้ประจำที่ต้องได้ทุกงวดอะไรบ้าง เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำมันรถ และมีอัตราที่ได้อย่างไร ทำเพียงครั้งเดียวที่เขาเริ่มต้นเป็นพนักงาน หรือเมื่อมีข้อตกลงเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้ สร้างความสะดวกรวดเร็ว ลดเวลาทำงานและถูกต้อง ปัญหาอีกเรื่องคือเรื่องการทำงานในเวลาที่จำกัด เช่น อีกไม่กี่วันเงินเดือนต้องออก ยังรวบรวม OT ไม่ครบ ยังไม่เริ่มคำนวณ OT ยังมีเงินได้เงินหักอีกเยอะ จะบันทึกและคำนวณให้ทัน และรวดเร็วขึ้นได้อย่างไร ปัญหานี้จะหมดไป เพราะ Business Plus HRM มีฟังก์ชันการคำนวณ OT อัตโนมัติ จากเวลาการทำงานพนักงาน ครบทุกการตรวจสอบ ทั้งหน้าจอผลการคำนวณและรายงาน สามารถส่งผลคำนวณเงินเดือนทันที โดยการนำเข้าข้อมูลนี้ สามารถทำได้ทั้งแบบบันทึกเองในระบบ Payroll หรือนำเข้าข้อมูลจากระบบ Time Attendance อีกปัญหาที่ HR ต้องใช้เวลาตอบข้อโต้แย้งพนักงาน ว่าทำไม OT ไม่ตรง ทำไมมีหักมาสาย ทำไมหักขาดงาน และทำไมหักเงินส่วนนี้เพราะเรื่องใด ปัญหานี้จะหมดไป เพราะ Business Plus HRM มีระบบ Time Attendance มาช่วยสร้างความสะดวกสำหรับฝ่ายบุคคล ในการคำนวณข้อมูลการขาดลามาสายและล่วงเวลา พร้อมรายงานการตรวจสอบรายละเอียด ที่สามารถเรียกรายงานได้ทุกช่วงที่ต้องการทันที ไม่เสียเวลารวบรวมใหม่ โปรแกรมครอบคลุมการทำงานตั้งแต่กะง่ายๆ จนถึงกะที่ซับซ้อน สำหรับกะทำงานง่ายๆ กำหนดเวลาเริ่มและเลิกงานคงที่ เช่น จันทร์ถึงศุกร์ 8:30 ถึง 5:30 เสาร์ 8:30 ถึงเที่ยง ทุกสัปดาห์หรือสัปดาห์เว้นสัปดาห์ก็สามารถทำได้ พร้อมระเบียบการคำนวณมาสายล่วงเวลากลับก่อน จะใช้การรูดบัตร 2 ครั้ง หรือกำหนดให้รูดบัตร 4 ครั้ง ก่อนพักและกลับจากการพัก เพื่อคำนวณการเข้างานหลังพักสาย ระบบก็รองรับได้เป็นอย่างดี เป็นผู้ช่วย HR เป็นอย่างดี พร้อมความยืดหยุ่นระเบียบขององค์กรที่สามารถกำหนดเพิ่มเติมได้ ตามลักษณะเฉพาะของแต่ละองค์กร เช่น เพิ่มสาย 15 นาทีแรกไม่หักเงิน แต่จะสะสมเป็นสถิติ หรือสะสมจำนวน ถ้าครบ 2 ชั่วโมง หักเป็นขาดงานครึ่งวัน เป็นต้น หรือการทำงานเป็นกะลักษณะโรงงาน มีกะเช้ากะดึก กำหนดเวลาทำงานแบบยืดหยุ่น หรือกะการทำงาน เวลาทำงานแบบยืดหยุ่น หรือ flexible time พนักงานสามารถเข้าออกงานเวลาใดก็ได้ ภายใต้กรอบเวลาที่องค์กรกำหนด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกะการทำงานแบบใด ระบบก็จะมีคำตอบในข้อโต้แย้งของพนักงาน ว่าทำไม OT ไม่ตรง ทำไมมีหักมาสาย ทำไมหักขาดงาน ได้ทุกกะ แบบถามปุ๊บ ตอบปั๊บ แบบออโต้ไม่ต้องรอค้นหาข้อมูล ที่ HR ต้องใช้เวลามหาศาลอีกต่อไป และเป็นเครื่องมือที่ทำให้ HR ไม่ต้องวุ่นวายกับการประกาศกะให้กับพนักงาน ที่มักจะควบกะ ควงกะ เปลี่ยนกะ สลับกะ หรือการแจ้งหมุนเวียนกะ ทุกวัน ทุกงวด ด้วยระบบการจัดตารางกะการทำงาน ลดการตั้งค่าในแต่ละวัน สามารถฟิกกะการทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ได้อย่างง่ายดาย หรือหากมีการเปลี่ยนกะ ก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนผ่านหน้าจอได้ด้วยขั้นตอนง่ายๆ เช่น ตารางทำงานคงที่ ตารางทำงานสลับกะทุก 15 วัน สามารถกำหนดล่วงหน้าได้ HR หมดเรื่องวุ่นไปอีกเรื่อง สำหรับ HR ที่ต้องใช้เวลาเป็นอย่างมาก ในการเช็คเอกสารต่างๆจำนวนมากของพนักงาน ว่าการลาแต่ละครั้งนั้น มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ จะต้องเก็บสถิติ หรือจะต้องหักเงิน บ่อยครั้งตกหล่นไม่ครบถ้วน ต้องมาแก้ไขในงวดถัดไปแทน ซึ่งยุ่งยากและต้องใช้เวลาอธิบายพนักงานมาก นอกจากนั้นต้องคอยตอบคำถามพนักงานว่าลาเหลือกี่วัน ได้สิทธิ์การลาอะไรบ้าง อายุงานกี่ปีได้วันลาพักร้อนกี่วัน จนในบางวัน HR ก็แทบจะไม่เหลือเวลาในการทำงาน จะดีกว่าไหม ถ้า Business Plus HRM ช่วยทำได้อย่างอัตโนมัติ โดยท่านไม่ต้องค้นหาเอกสาร จดสถิติใดๆอีก เพียงกำหนดระเบียบและสิทธิ์ต่างๆ ที่พนักงานจะได้รับเท่านั้น ทั้งอายุงานมีผลไหม พนักงานอายุงานไม่เท่ากัน ได้สิทธิ์แตกต่างกันไหม เพียงระบุข้อกำหนดเหล่านั้น เมื่อคำนวณเงินเดือน ระบบจะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ที่กำหนด และดำเนินการได้โดยทันที โดย HR เลิกตรวจแฟ้มนับสถิติเองอีกต่อไป แม้แต่สิทธิ์ลาพักร้อนที่มีสะสมมากกว่า 1 ปี ระบบก็ทราบได้ HR จะสะดวกสบายอย่างมาก ระบบจะเป็นเลขาให้ HR เมื่อพนักงานสอบถามว่ามีการลาอะไรได้บ้าง ลาอะไรไม่ได้บ้าง ยังมีสิทธิ์การลาอยู่หรือไม่ HR ไม่ต้องรื้อค้นเอกสารใดๆแล้ว เพียงตรวจสอบผ่านหน้าจอแสดงสิทธิ์การลา หากท่านใช้ระบบ B+ HRM Connect เสริมด้วย ท่านจะสบายมากกว่านี้อีก เพราะพนักงานสามารถ self-service ตนเองได้ ผ่านสมาร์ทโฟน หลาย ๆ องค์กรที่มีสวัสดิการดี ๆ ให้พนักงาน เพื่อดึงดูดพนักงาน HR มักต้องคอยตอบคำถามพนักงานว่า สวัสดิการมีอะไรบ้าง เบิกอะไรได้บ้าง แล้วคงเหลือเท่าไหร่ Business Plus HRM มีเครื่องมือการมัดใจพนักงานช่วย HR ให้ทำงานได้สะดวก ง่าย ตามทิศทางของแต่ละองค์กรกำหนด ให้สอดรับกับแต่ละเจน และวิถีชีวิตใหม่ New Normal เช่น ระบบสวัสดิการพิเศษที่มากกว่าประกันสังคม การสนับสนุนเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สวัสดิการเงินกู้ยืมพนักงาน หรือแม้แต่อำนวยความสะดวกในการเบิกเงินสดย่อยในค่าใช้จ่ายต่างๆของพนักงาน ที่บริษัทให้สิทธิ์ ตัวอย่าง ระบบสวัสดิการที่มากกว่าประกันสังคม เสริมการทำงานด้านการดูแลสวัสดิการต่างๆ ช่วยคำนวณสวัสดิการพนักงาน ระบบป้องกันไม่ให้จ่ายสวัสดิการพนักงานเกิน ควบคุมสิทธิ์ตามระเบียบบริษัท เช่น มีสิทธิ์ตลอดอายุงาน สิทธิ์ที่ได้ภายในเฉพาะปี เป็นต้น เชื่อมต่อกับ B+ HRM Connect เพื่อการบริการพนักงานทุกคน Any Place Anytime ลดการใช้กระดาษ ทำให้การจ่ายสวัสดิการ งานทะเบียน งานสถิติการจ่ายต่างๆ สามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ อำนวยความสะดวกในการเบิกเงินสดย่อยในค่าใช้จ่ายต่างๆ งานจ่ายเงินให้พนักงาน นอกจากสวัสดิการยังมีการจ่ายเงินหลายๆ เรื่อง ที่ไม่ใช่เงินเดือนค่าจ้าง แต่องค์กรต้องจ่ายให้พนักงาน และต้องรวบรวมหลักฐานการจ่ายของพนักงาน ติดตามการอนุมัติก่อนการจ่ายของหัวหน้า ซึ่งต้องใช้เวลา และบ่อยครั้งเกิดความล่าช้า เกิดความไม่สะดวก และไม่พึงพอใจให้พนักงาน เพราะได้รับเงินล่าช้า Business Plus HRM จึงมีระบบจ่ายเงินสดย่อย เชื่อมกับ B+ HRM Connect เพื่อเป็นการบริการพนักงานทุกคน Any Place Anytime ลดการใช้กระดาษ ทำให้การจ่ายเงินสดย่อย งานทะเบียน งานสถิติการจ่ายต่างๆ สามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดงาน HR การสนับสนุนเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ระบบสนับสนุนการลงทุนระยะยาว ที่ดึงดูดพนักงาน ได้ทั้งแบบบริษัทสมทบในอัตราเท่าพนักงาน หรืออัตราที่บริษัทสมทบมากกว่า หรืออายุงานยิ่งมาก บริษัทสมทบสูงขึ้น นอกจากนั้นยังรองรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่มากกว่า 1 กองทุนต่อคนด้วย โดยกองทุนเหล่านี้ ระบบยังสร้างความสะดวกตามวิถีชีวิตใหม่ New Normal ไม่ต้องเดินทางไปนำส่ง เพียงแค่โอนไฟล์ผ่านระบบเท่านั้น สวัสดิการเงินกู้ยืมพนักงาน ระบบช่วยหักเงินเดือนตามเงินกู้ยืมที่พนักงานตกลงไว้แบบอัตโนมัติ โดยระบบช่วยทั้งแบบเงินกู้ที่กำหนดงวดที่ต้องหักคงที่ ระบบคำนวณครบตามจำนวนงวดที่ตกลง ระบบจะหยุดหักเงินเดือนอัตโนมัติ หรือต้องการให้ระบบช่วยคำนวณดอกเบี้ยและค่างวดที่ต้องหัก ตามจำนวนงวดที่ต้องการหักแบบอัตโนมัติ ระบบก็สามารถช่วยได้ และหักครบจำนวนงวดที่ระบุ ระบบจะหยุดหักเงินเดือนอัตโนมัติ HR เคยพบเรื่องน่าตื่นเต้นนี้ไหม พรุ่งนี้จะออกเงินเดือนแล้ว แต่เครื่องพิมพ์เสีย หมึกหมด กระดาษฟอร์มหมด จะเอาอะไรพิมพ์ payslip ให้พนักงาน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยระบบ e-payslip เปลี่ยนให้โปรแกรมพิมพ์เป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์ ส่งอีเมลหรือเปิดผ่านหน้าเว็บ ทำให้พนักงานเปิดอ่านได้ทันที โดยไม่ต้องรอรับเอกสารกับฝ่าย HR อีกต่อไป และยังสร้างความปลอดภัย โดยการใส่รหัสก่อนทุกครั้งที่เปิดเอกสาร ทำให้ฝ่าย HR ลดค่าใช้จ่ายให้กับบริษัท เพราะไม่ต้องซื้อหมึกพิมพ์ ซื้อกระดาษ หรือต้องซ่อมบำรุงเครื่องพิมพ์ เพราะทั้งหมดส่งเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ หลาย ๆ ครั้ง HR มัวแต่ค้นหาข้อมูล จนใกล้จะยื่นภาษีประกันสังคมแล้ว ยังหาวันว่างไปส่งไม่ได้เลย บางงวดลืมทำให้นำส่งไม่ทัน ไม่เข้าใจวิธีการส่งไฟล์ให้หน่วยงานราชการ ปัญหาเรื่องการลืมจะหมดไป ด้วยปฏิทินช่วยงานประจำวันของ HR รายงานและไฟล์ที่ต้องส่ง ทั้งของประกันสังคม สรรพากร กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ระบบมีรองรับให้ครบทุกขั้นตอน เช่น ประกันสังคม มีสปส 1-03 นำส่งกรณีมีพนักงานใหม่ สปส 6-08 นำส่งกรณีพนักงานเข้าใหม่ และเคยยื่นลงทะเบียนผู้ประกันตนไว้แล้ว สปส 6-09 นำส่งกรณีพนักงานลาออก สปส 1-10 นำส่งเงินสมทบของพนักงาน และนายจ้างประจำเดือน สรรพากร มีภงด1นำส่งกรณียื่นรายการภาษีเงินได้ หักหน้าที่จ่ายประจำเดือนภงด3นำส่งกรณียื่นแบบรายการภาษีเงินได้ หักหน้าที่จ่ายผู้รับเป็นบุคคลธรรมดาภงด1กนำส่งกรณียื่นรายการภาษีเงินได้ หักหน้าที่จ่ายประจำปีภงด91นำส่งกรณียื่นรายการภาษีเงินได้แทนพนักงาน HR มักถูกตำหนิบ่อยในเรื่องนี้ใช่ไหม ผู้บริหารหรือผู้จัดการต้องการสถิติขาดลามาสาย ความดี ความชอบ หรือความผิดที่มีของพนักงาน เพื่อประเมินพนักงาน เพื่อปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือน หรือให้โบนัส รวบรวมข้อมูลแต่ละครั้งต้องใช้เวลามหาศาล Business Plus HRM สามารถแสดงสถิติขาดลามาสายของพนักงานทันทีในหลาย ๆ มุมมอง โดย HR ไม่ต้องรวบรวมข้อมูลเป็นครั้งๆอีกต่อไป พร้อมระบบการจัดเก็บข้อมูลสำคัญของพนักงาน เพื่องานบริหารงานบุคคลอย่างสมบูรณ์แบบ เช่น เก็บประวัติการศึกษา ผลงาน ความดี หรือการกระทำผิดต่างๆ พร้อมกับการดึงข้อมูลในรูปแบบรายงานได้ทันทีจากระบบ กรณีพนักงานทำความดี สามารถบันทึกและ HR ส่งไฟล์ชื่นชมไปยังพนักงานได้ พร้อมเก็บประวัติในทะเบียนพนักงานของระบบได้ ถ้าพนักงานทำผิด ต้องการหนังสือตักเตือน สามารถบันทึกและ HR ส่งหนังสือตักเตือนไปยังพนักงานได้ พร้อมเก็บประวัติในทะเบียนพนักงานของระบบได้ ซึ่งหลังจากประเมินพนักงานและมีการปรับเงินเดือน หรือปรับผลทดลองงาน บ่อยครั้งที่ทำการปรับระหว่างงวด พนักงานมักถามทุกครั้ง คำนวณเงินออกมาอย่างไร นับวันอย่างไร ระบบจะช่วยให้ท่านทราบยอดเงินเดือนเมื่อต้องปรับเงินเดือนระหว่างงวด ระบบจะช่วยคำนวณจ่ายในอัตราเงินเดือนเดิม กี่วันยอดเท่าไหร่ เงินเดือนใหม่ กี่วันยอดเท่าไหร่ พร้อมเงินได้ที่จำเป็นต้องคำนวณตามอัตราเงินเดือนอย่างอัตโนมัติ เช่น ปรับเงินเดือนวันที่ 10 ระบบจะคำนวณวันที่ 1 ถึง 9 ตามฐานเงินเดือนเดิม ถ้ามีค่าล่วงเวลาในวันที่ 1 ถึง 9 ระบบจะคำนวณเงินค่าล่วงเวลาตามฐานเงินเดือนเดิมอัตโนมัติ HR หลายท่านอาจกำลังพบมลภาวะจากแฟ้มสำเนาเอกสารสำคัญ เอกสารส่วนตัวพนักงานที่ HR ต้องใช้มีมากมายล้นห้อง ปัญหาเรื่องที่เก็บเอกสารไม่มี หาไม่พบ จะหมดไป สำเนาเอกสารสำคัญที่จำเป็นของ HR ของพนักงานแต่ละคนจะเก็บเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ได้ ทำให้องค์กรเป็น paperless และเหนือกว่าด้วยสามารถระบุได้เองว่าต้องการเก็บอะไรเพิ่มเติมได้ เช่น ระดับผู้ชำนาญการต้องการเก็บใบประกาศต่างๆ ผลสอบก็สามารถเก็บไฟล์ได้ สำหรับองค์กรที่มีพนักงานชาวต่างชาติ HR มักจะวุ่นอยู่กับพนักงานต่างชาติ ที่ต้องจ่ายเงินเดือนด้วยสกุลเงินอื่นที่ไม่ใช่เงินบาท ต้องทำเอกสารแยก รวมกับพนักงานอื่นไม่ได้ เพิ่มความสะดวกสบายกับองค์กรที่มีพนักงานเป็นชาวต่างชาติ และต้องจ่ายเงินเดือนด้วยสกุลเงินอื่น โดยระบบช่วยแปลงเงินบาทเป็นสกุลเงินอื่นให้ตามประวัติพนักงาน พร้อมใบจ่ายเงินเดือนแสดงสกุลเงินที่พนักงานได้รับ ปัญหาจากการที่ไม่มีเวลา HR จึงลืมวันครบรอบทดลองงานของพนักงานใหม่ ลืมติดตามผลการประเมิน Business Plus HRM ช่วยคำนวณวันครบทดลองงานให้อัตโนมัติ โดยพนักงานประจำและพนักงานรายวัน สามารถแยกวันครบทดลองงานได้ พร้อมมีปฏิทินที่ช่วยเตือน ปัญหาที่ HR พบ จากการที่ไม่มีปฏิทิน เตือนในงานประจำวันที่ต้องทำอีกเรื่องคือ ลืมวันต่ออายุเอกสารสำคัญของผู้บริหารต่างชาติ งานไม่ด่วนกลายเป็นงานด่วนทันที เมื่อใช้ Business Plus HRM ปัญหาการลืมจะหมดไป โดยปฏิทินงานประจำวันของ HR พร้อมกับการตั้งค่าการแจ้งเตือน ในกรณีพนักงานชาวต่างชาติ ที่จำกัดจำนวนวันทำงานแค่ 90 วัน รองรับระบบการแจ้งเตือน เพื่อหลีกเลี่ยงการตกหล่นของข้อมูลพนักงาน ปัญหาใหญ่ที่ใช้เวลามากอีกเรื่องคือ พบปัญหาเครื่องบันทึกเวลา เครื่องสแกนนิ้วเสีย ใช้งานไม่ได้ ไฟดับ ต้องบันทึกเวลาเพื่อคำนวณเอง ปวดหัว และใช้เวลาอย่างมากในการบันทึกให้พนักงานแต่ละคน ตามวิถีใหม่ New Normal ลดการสัมผัสอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกัน Business Plus HRM ขอนำเสนอ B Plus HRM Check-in ด้วยการบันทึกเวลาทำงาน ทั้งในและนอกสถานที่ ด้วยสมาร์ทโฟนของพนักงานเอง HR จะมีเวลาเพื่องานพัฒนาบุคลากรในองค์กรมากขึ้น Business Plus HRM เครื่องมือช่วยงานเพื่อนๆ HR งานที่ผู้บริหารหรือผู้จัดการต้องการสถิติขาดลามาสาย ความดีความชอบ หรือความผิดที่มีของพนักงาน เพื่อประเมินพนักงาน เพื่อปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือน หรือให้โบนัส รวบรวมข้อมูลแต่ละครั้งต้องใช้เวลามหาศาล ก็จะเป็นเรื่องง่าย Business Plus HRM มีสถิติต่างๆให้ท่านเลือกใช้ แค่คลิกก็พิมพ์ออกมาได้ทันที เช่น รายงานประเมินผลงานพนักงานประจำปี ซึ่งจะแสดงรายละเอียดพฤติกรรมการมาทำงานของพนักงานได้อย่างชัดเจน สามารถ Export รายงานออกมาเป็น Excel เพื่อนำข้อมูลไปวิเคราะห์ หรือดำเนินการต่อได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับการตรวจสอบรายละเอียดการมาทำงานของพนักงานทั้งปี เพื่อจะได้มีข้อมูลพิจารณา ก่อนที่จะปรับเงินเดือนหรือจ่ายโบนัสให้แก่พนักงาน รายงานสถิติการมาสายประจำปี โดยเรียงตามเดือนให้ครบทั้ง 12 เดือน ซึ่งทางผู้บริหารสามารถดูทิศทางแนวโน้มได้ด้วย รายงานอายุงาน วันทำงาน และจำนวนลาหยุด โดยรายงานจะแสดงรายละเอียดข้อมูลแยกตามพนักงาน ซึ่งจะมีอายุงานรวมถึงจำนวนวันทำงานของพนักงาน พร้อมทั้งแสดงรายละเอียดพฤติกรรมการมาทำงาน และจำนวนวันลาต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน ช่วยให้ตรวจสอบรายละเอียดของพนักงานได้ชัดเจน รายงานแสดงรายละเอียดการปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่ง โดยทางผู้บริหารสามารถตรวจสอบข้อมูลในรายงานได้อย่างทันที เป็นรายงานที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในการนำมาตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังของพนักงาน ซึ่งช่วยให้ทราบว่าที่ผ่านมาพนักงานอยู่ในแผนกใด ระยะเวลาเท่าใด และมีการปรับเงินเดือนมาแล้วกี่ครั้ง เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้ รายงานการกระทำความผิดและบทลงโทษ โดยเป็นรายงานที่รวบรวมข้อมูลของพนักงานที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม หรือแสดงรายละเอียดการกระทำความผิดของพนักงาน ซึ่งรายงานจะนำรายละเอียดที่บันทึกไว้ในประวัติพนักงาน มาแสดงข้อมูลให้กับผู้บริหาร หรือผู้จัดการทราบได้ทั้งหมด ช่วยให้ตรวจสอบได้ สะดวกและรวดเร็ว Business Plus HRM สุดยอดระบบเงินเดือนสำเร็จรูป เครื่องมือช่วยเพื่อนๆ HR ปลดแอกจากการเป็นเพียงแอดมินงาน HR เป็นนักบริหาร HR ลดเวลางานทำเงินเดือน เพิ่มเวลาพัฒนาบุคลากร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @businessplushrm หรือโทร 02 880 8800 02 409 5409